มันมีฟันไหมฟันมันคมไหม ฟันกี่ซี่
ค่ะที่น้องๆถือนี้ก็คือแย้นะคะ ซึ่งที่โรงเรียนบ้านรางยอมตำบลหนองโรงอำเภอพนมทวนนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ อนุรักษ์แย้ค่ะ ซึ่งที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะ ร่วมมือกับชุมชนในการที่จะเลี้ยงแย้ตามธรรมชาตินะคะ ซึ่งถ้าหากใครไม่เคยเห็นแย้ก็สามารถมาชมที่นี่ได้ค่ะ
ก็เป็นผู้ที่ริเริ่ม ที่จะ อนุรักษ์แย้ โดยใช้สถานที่โรงเรียนหรือสถานที่ของชุมชนที่นักเรียนมาเรียนที่ปกครองส่งนักเรียนมาเรียนเนี่ยฮะเป็นสถานที่อนุรักษ์เพราะนั้นตรงนี้ ชุมชนที่อื่นๆที่จะมาดักแย้ ก็รู้สึกว่าจะเกรงใจโรงเรียนเกรงใจครูเกรงใจ นักเรียนซึ่ง เป็นบุตรหลานผู้ปกครองที่มาศึกษาเราเรียนอยู่ตรงนี้
มา อันนี้ตัวอะไร
ปูค่ะ
ดูตรงไหนคะ
ตรงนี้ของหาง
อืม
ตัวเมียตัวเมีย
ตัวเมียตัวเมียตัวไหน
ชี้ตัวเมีย โอ้ตัวเมียนี่เปลี่ยว
เออ
ความจริง เย้ สนามตรงนี้เป็นทั้งสนามกีฬา แล้วก็เป็นทั้งสนามเย้เพราะนั้น ทั้งเย้และกีฬานั้นสามารถที่จะ ใช้ร่วมกันได้ นะครับนักกีฬาก็สามารถเตะฟุตบอลได้เล่นกีฬาประเภทอื่นๆได้ นะเย้ก็อยู่ได้คนละเวลากันขณะที่เล่นกีฬาเย้ก็อาจจะลงไปอยู่ในรู
นอกจากนี้ใกล้กันยังมีศูนย์เรียนรู้เกษตรปลอดสารพิษ โดยคุณประทินอ่อนน้อม เกษตรกรตัวอย่างประจำตำบลหนองโรง จะเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้สู่ชาวบ้านและนักเรียน โดยการใช้ธรรมชาติบำบัดธรรมชาติ และได้ผลจริง อัญชุลีศิลปะนวกุลสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน
นอนดี